ครับ สวัสดีครับ ช่องปืนยิงปลาช่างน้อยศาลายา วันนี้จะมาส่งงานครับสิบกระบอก เป็นรางไม้สาม รางมิเนียมเจ็ดครับ ตัวแรกครับ เป็นทรงกำคอครับ กำคอรางไม้ ฝังทองเหลืองครับ ปีกสี่สิบห้าเซนครับ โรลเลอร์ลูกปืนครับ ฝังทองเหลืองครับ ไกเป็นไกนกครับ ตัวนี้ โข่งไกก็สเตนเลสปัดเงา แกะ checker ให้ทุกตัวครับ ไม้เป็นไม้ประดู่ครับ ลายสวย ทำรางดำจะได้ตัดสีครับ สวยครับ ดำด้านครับ ความยาวอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบห้าครับตัวนี้ ติดกำพี้ขาวครับ ประดู่ส้มครับ สวย ตัวที่สองเป็นกำคอเหมือนกันครับ ทำรางดำ ไก่นกครับ ประดู่ส้มครับ ส้มๆแดงๆหน่อย แกะ checker ครับ ปีกค้างคาวครับ ทำรางดำครับ งานเนียนๆสวยๆครับ แกะ checker ต่อท้ายธงชาติครับ โข่งไกก็เจาะยึดฝังให้อย่างดีครับ รางก็สนิทเรียบ ตัวที่สามก็เป็นรางไม้ครับ ปีกโรลเลอร์ ตัวนี้เป็นกำคอท้ายทะลุครับ ปีกโรลเลอร์รางดำครับ ประดู่ส้มครับ ตัวนี้น้ำหนักจะเบาหน่อยครับ จับถนัดมือครับ ท้ายก็ทำทะลุครับ จับได้ครับ งานเนียนๆครับ ช่างก็ทำช้าหน่อยครับ ทำคนเดียวครับ ตัวนี้ก็เป็นกำคอรางมิเนียม ประดู่แดงครับ ปีกโรลเลอร์ ชักอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าครับ รางเมตรยี่สิบ checker ทุกตัวครับ เสียเวลาหน่อย แต่ก็สวยครับ ประดู่แดง ตัวที่สี่ก็ประดู่ส้มครับ ประดู่ส้มมีลายครับลายสวย ตัวนี้ลายสวยครับ เนี่ยครับสองฝั่ง แกะแท็กเกอร์ให้ด้วย โก่งไกก็สแตนเลสครับ สวยครับ ปีกโรลเลอร์ยางก็เรียบไปกับรางครับไม่ลอยครับ ในร่องก็ทำแคปซูลครับ ตัวที่ห้า ตัวที่ห้าก็รางเมตรยี่สิบครับประดู่แดงครับ ตัวนี้เป็นไก่นกครับ ไก่นกเซฟ ร่องก็ลดน้ำหนักทำสีดำให้ด้วยครับ แกะแจ็คเกอร์ครับเนียนๆครับ สวยๆครับ ตัวที่หก ตัวที่หกเป็นไอคอมครับ ไอคอม ประดู่แดงครับ ต่อท้ายดำครับ ปีกโรลเลอร์ ประดู่แดงครับ งานสวยๆเนียนๆครับ เอาไปไม่ผิดหวังครับ ตัวนี้ประดู่ส้มครับ ประดู่ส้มลายสวย ตัวนี้ราง รางเมตรสามสิบครับ รางเมตรสามสิบปีกสี่สิบห้าเซนครับ ตัวนี้เป็นรางเมตรสามสิบ ประดู่ส้ม สวยครับ ตัวนี้ก็ประดู่ส้ม ประดู่ส้ม ปีกสี่สิบห้าเซนครับ ปีกสี่สิบห้าเซน สวยครับ ประดู่ส้มสวยครับ มีลาย ตัวนี้เป็นมือสอดครับ ประดู่ส้ม ต่อท้ายธงชาติครับ นี่เป็นปีกค้างคาวครับ ชักอยู่ที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดครับ ประดู่ส้ม ลายก็สวยเหมือนกันครับ ประดู่ส้ม ส่งงานวันเสาร์ครับ วันเสาร์ส่งให้ได้ ช่างก็จะทำเดือนหนึ่งก็ได้ประมาณยี่สิบกระบอกอะครับ งานผมก็ทำคนเดียวครับ กับแม่บ้านช่วยแพ็คของ งานก็จะช้าหน่อยผมทำละเอียดครับ สนใจปืนยิงปลาก็สั่งทำได้ครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ เก้า ครับ ครับ ยังไงฝากช่อง YouTube ช่างน้อยศาลายาด้วยครับ กดติดตามกดกระดิ่ง มีคลิปก็จะลงให้ดูเรื่อยๆครับ ครับ ขอบคุณครับ